ล็อกเฮอ ล็อกเฮอฮ่า ฮ่า เฮอ แสนระวังเอา
และหนูไม่อยากสู้กับคุณ อ้าว ไม่ไม่หนูไม่อยากสู้
ไม่เป็นไรนะ หยุดร้องเถอะ ฉันอยากจะฆ่าแก
ไม่ไม่
ไม่นะ
ไม่
ไม่
ได้โปรดไม่
พี่ชายฮะ พบ Thanks for reading. Guster.